สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะมาสรุปเลขล่างตรงๆให้นะครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน เฮงๆรวยๆทุกคนนะครับถูกรางวัล เลขท้าย ลอตเตอรี่กันนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ ไปดูสูตรต่างๆที่ผมลงให้ไปนะครับ ครับก่อนอื่นเราก็มาดู สูตรหลักสิบล่างระยะสั้นกันก่อนนะครับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ได้เลขอะไรนะครับ สูตรนี้ได้เลขสามกับเลขห้านะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ครับก็มาดูสูตรหลักสิบล่างอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้ได้เลขศูนย์เลขห้าเลขหนึ่งเลขแปดนะครับ เดี๋ยวก็จะไปจับชนกันนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ครับก็มาดูสูตรเด่นล่างนะครับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ได้เลขสี่เลขหกนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ครับผมก็จับมารวบรวมใส่ใบนี้นะครับ ก็มาดูพิจารณากันดูนะครับแคปหน้าจอแล้วไป จับกันเองนะครับสูตรนี้นะครับ เด่นก็จะมีเลขสี่กับเลขหกนะครับสิบล่างก็จะมีเลขศูนย์เลขห้าเลขหนึ่งเลขแปดเลขสามเลขห้านะครับ ส่วนหน่วยล่างก็จะมีเลขแปดกับเลขสี่เลขเจ็ดนะครับ งวดนี้สูตรเลขล่างผมลง น้อยชุดนะครับ เพราะไม่ค่อยมีเวลาลง เยอะนะครับ เอาไว้เป็นงวดหน้านะครับ งวดนี้ลงน้อยเดียวนะครับ ตัวที่จะชนกันนะครับก็จะเป็นเลขห้านะครับ แต่ประมาทไม่ได้นะครับ เหมือนงวดที่ผ่านมาตัวชนไม่มานะครับมาตัวที่ไม่ชนนะครับ เพราะฉะนั้น ทุกท่านต้อง ค่อยๆคิดและค่อยจับกันเองนะครับสำหรับผมผมก็จะเอาตัวชนนะครับ เป็นตัวเด่นนะครับ ครับก็ไปดูกันนะครับวิธีการจับนะครับ วิธีการจับผมก็จะจับมาไว้ตรงนี้นะครับ มาดูวิธีการจับเลยนะครับ สิบล่างนะครับผมก็จับมาไว้ตรงนี้นะครับก็จะมีเลขศูนย์เลขห้าเลขหนึ่งเลขสามเลขแปดนะครับ หน่วยล่างผมก็จะมีเลขแปดเลขสี่เลขเจ็ดนะครับผมจับมา ทุกตัวมาไว้ตรงนี้นะครับ ส่วน ส่วนตัวที่ผมจะ เพราะว่าห้า ห้าชนนะครับ หลัก หลักหน่วยผมก็ ให้ไปทางที่เลขสี่นะครับ เพื่อนๆชอบตัวไหนก็ จับกันเราเองนะครับหลักสิบมีเลขศูนย์เลขห้าเลขหนึ่งเลขสามเลขแปด ส่วนหลักหน่วยก็จะมีเลขแปดเลขสี่เลขเจ็ดนะครับ เพื่อนๆต้องจับกันเองนะครับแคปหน้าจอแล้วก็ไปคำนวณกันเองนะครับว่าจะจับตัวไหนนะครับแต่สำหรับผมก็จะจับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ หลักสิบผมจะเน้นไปที่เลขศูนย์กับเลขห้านะครับ เพราะ ส่วนเด่นผมก็จะไปทางที่ เด่นมากที่ที่สุดคือเลขสี่นะครับงวดนี้นะครับ เพราะบางสูตรผมไม่ได้ลงให้นะครับ เขียนไว้เรียบร้อยคิดคำนวณเรียบร้อยนะครับแต่ไม่ได้ลงก็เลย รู้ว่าตัวไหนจะมานะครับ เพราะลงไม่ทันนะครับสูตรเยอะผมลงไม่ทัน ผมก็เลยสรุปให้ไปเลยนะครับ กลับก็มาดูตัวที่ผมจับไว้ให้นะครับ ส่วนจับไว้ให้ก็จะมีศูนย์ สี่ ห้า แปด ห้า สี่ แปด เจ็ดนะครับ ผมก็จะเน้นไปที่ ศูนย์ สี่ พอเด่นไปทางสี่นะครับผมก็ให้แค่สอง ชุดเท่านั้นนะครับ ห้า สี่และศูนย์ สี่นะครับ ส่วนตัวรองก็คือห้า แปดนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ อันนี้ตัวกันนะครับอันนี้ตัวรอง อันนี้ตัวเด่นนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณครับสำหรับ งวดนี้นะครับ ขอบคุณครับ ที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ